ตัดขาฟินๆพี่น้องในป่า ตอนนี้ สิบเก้าจุดศูนย์แปด เวลาออสเตรียเนาะ บ่ยันไผ ตัดขาฟินๆไปนำกันเนาะพี่น้องเด้อ ตาสะอ่อน ล้างเอาอยู่บ้านเฮาอีก ตัดขาเพิ่นออก ม่วนเด้นี่ตัดขาฟินๆมัน มันนั่นหั่น เอ้ยตัดขาเห็ดไปฟินๆพี่น้องเอ้ย แต่ดอกอุปูแปลกจุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาขี้เก่าฝรั่งฝรั่งมาเก็บคักๆมาเสาร์นี่ อืมเขาบ่มีเวลา เบิ่งไปนำกันเนาะ เบิ่งหน้าร้อนเนี่ยฟินแฮง ครับเบิ่งนี้
ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน พี่น้องมื้อนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก็บเห็ดได้หลาย ที่สุด ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง